สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และพบกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ชั่วร้าย ยิงจรวดใส่พื้นที่สนามฟุตบอลของเด็กอิสราเอลจนทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า สิบ คนและบาดเจ็บอีกหลายคน และกองทัพอิสราเอลได้ยิงจรวดตอบโต้อย่างสาสมใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองทัพอิสราเอลบุกจับกุมสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายญิฮัดอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงในเขตเวสต์แบงก์จับกุมได้หลายคนนำไปลงโทษสถานหนัก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงกวาดล้างและทำลายล้างกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ตำแหน่งไหนก็ตามมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเคลื่อนไหวหรือตั้งประจำการอยู่นะครับ อย่างเช่นคลิปเหตุการณ์นี้ก็ตั้งอยู่ในโรงเรียนนะครับพี่น้อง โรงเรียนในเขตนูเซรัตนะครับ ก็ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลยิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องซัดตึมซัดตึมแบบนี้จนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ตั้งอยู่ในโรงเรียนในเมืองนูซีรัตแห่งนี้ครับพี่น้อง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าฮามาสคิดได้อย่างไรนะครับ ไปตั้งโรงเรียนของเด็กชาวปาเลสไตน์นะครับไว้เรียนหนังสือกลับมาเอาไปเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ส่งผลให้กองทัพอิสราเอลต้องเล็งเป้าไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ที่อยู่ในเมืองนูซีรัตแห่งนี้ทางตอนกลางของฉนวนกาซาจนทำให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้อง ควันดำฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับ มองไกลๆยังแรงขนาดนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆคงจะแรงมากๆน่าดูนะครับ และทำให้ตึกของโรงเรียนนูซีรัตแห่งนี้นะครับ ที่ฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไม่สามารถคงสภาพเป็นตึกเพื่อเรียนหนังสือให้เด็กชาวปาเลสไตน์ได้ต่อไปหรือคงสภาพเป็นฐานก่อการร้ายให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสซ่องสุมอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลนำมาเล่นงานทหารอิสราเอลได้ต่อไปนะครับพี่น้องสัตตึมสัตตึมไม่เหลือกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็บ่อยครั้งนะครับที่เห็นกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้สถานที่เหล่านี้เป็นฐานก่อการร้ายนะครับ ทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลโรงเรียนเด็กแบบนี้นะครับพี่น้องมัสยิดด้วยนะครับ รวมถึงอาคารพลเรือนต่างๆนะครับ ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชอบเอาไปเป็นฐานก่อการร้ายนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไรนะครับพี่น้องแม้กระทั่งห้องนอนเด็กก็ยังไม่เว้นนะครับพี่น้องยังมีการขุดรูอุโมงค์ใต้ดินใต้เตียงนอนเด็ก เพื่อนำไปเป็นฐานก่อการร้ายหรืออุโมงค์ใต้ดินเพื่อใช้ก่อการร้ายอีกนะครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆเลยครับ ส่งผลให้กองทัพอิสราเอลนั้นต้องตามมากำจัดกวาดล้างให้สิ้นซากให้หายไปจากแผนที่โลกโดยเร็วที่สุดนะครับ ไม่เช่นนั้นก็จะไปก่อกรรมทำเข็ญเข่นฆ่าประชาชน ผู้บริสุทธิ์อีกหลายคนเลยนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ใช้อาวุธหนักที่มีใส่ไม่ยั้งจัดหนักจัดเต็มอย่างต่อเนื่องให้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาลายสิ้นไปจากโลกนี้ไปนะครับเพราะว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นมาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่เป็นความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่ได้บังอาจเหิมเกริมยิงจรวดโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับและกองทัพอิสราเอลก็ได้สกัดได้หลายลูกด้วยกันนะครับแต่ก็มีบางลูกที่มาตกใส่พื้นที่ของสนามฟุตซอลหรือฟุตบอลนะครับในประเทศอิสราเอลนะครับพี่น้องที่เด็กชาวอิสราเอลกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆนะครับสำหรับกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยิงจรวดโจมตีใส่พื้นที่พลเรือนของชาวอิสราเอลแบบนี้ซึ่งเป็นเด็กด้วยนะครับที่อยู่ในสนามฟุตซอลหรือฟุตบอลนี่นะครับพี่น้องที่ระบุว่าเป็นจรวดของ Hezbollah นะครับโจมตีใส่เมืองไมดาชามนะครับทำให้มีพลเรือนของชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปถึงสิบเอ็ดรายและบาดเจ็บหลายสิบคนนะครับซึ่งถูกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยิงจรวดจากพื้นที่ทางตอนเหนือของเมืองชีบานะครับที่อยู่ในทางตอนใต้ของเลบานอนนะครับพี่น้องโดยตามข้อมูลของหน่วยข่าวกรองที่เชื่อถือได้ของกองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อยู่เบื้องหลังการปล่อยจรวดครั้งนี้แน่นอนนะครับแม้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ออกมาปฏิเสธว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องแต่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อ้างว่าได้ยิงจรวดหลายสิบลูกใส่ฐานทัพทหารอิสราเอลที่ราบสูงโกลันนะครับซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองมัดดาชามนะครับก็มีทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับที่ทางอิสราเอลได้ออกมาเผยแพร่นะครับแสดงเห็นความเสียหายของสนามฟุตซอลหรือฟุตบอลของเด็กอิสราเอลตรงนี้ครับพี่น้องจนทำให้มีเด็กอิสราเอลเสียชีวิตไปถึงสิบเอ็ดคนและบาดเจ็บมากกว่าสามสิบคนเลยนะครับตามรายงานข่าวนะครับพี่น้องซึ่งก็เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆนะครับ Hezbollah มาทำการแบบนี้เป็นการสังหารหมู่เด็กชาวอิสราเอลอีกแล้วนะครับพี่น้องเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆนะครับเหมือนกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เคยกระทำการชั่วร้ายบุกสังหารเด็กผู้หญิงชาวอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมานะครับและมางานนี้ก็เป็น Hezbollah อีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าจิตใจพวกเขาทำด้วยอะไรนะครับพี่น้องถึงได้มากระทำการชั่วร้ายแบบนี้ได้นะครับซึ่งแอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับเด็กชาวอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ด้วยนะครับและกองทัพอิสราเอลก็โจมตีสวนกลับอย่างหนักและสาสมโดยการส่งเครื่องบินรบเทพนะครับทั้ง เอฟ สิบหก เอฟ สิบห้า เอฟ สามสิบห้า ถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับอย่างหนักหน่วงและรุนแรงเพื่อตอบโต้การสังหารหมู่เด็กชาวอิสราเอลนะครับในเมืองมัดไอชามจนได้มีผู้เสียชีวิตจำนวนถึงสิบเอ็ดคนและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอากาศอิสราเอลก็โจมตีสวนกลับอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับส่งผลให้ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นั้นถูกทำลายเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี โดยมีพื้นที่ต่างๆที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ประจำการอยู่นะครับ อยู่ในเมืองบาซียาครับคีลา เมืองเตฮาฟา เมืองคาบลา และเมืองเคียมนะครับ ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมไม่เหลือเลยนะครับ จนส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งนะครับจากตำแหน่งที่ระเบิดเจแดมหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับเพียงการล้างแค้นให้กับเด็กชาวอิสราเอลที่ถูกสังหารด้วยจรวดของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ถูกจัดหนักครั้งใหญ่อย่างรุนแรงมากๆเลยให้พี่น้องดับเกลียดสยองแน่นอนคาฐานที่มั่นของพวกเขาแน่นอน จากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองนะครับที่อยู่ดีไม่ว่าดี ไปเข่นฆ่าชาวอิสราเอลทำไมนะครับ เพื่อช่วยฮามาสทำไมสุดท้าย ไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็โดนจัดหนักจัดเต็มจากน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลและกองกำลังของกองทัพอิสราเอลทุกกองทัพนะครับถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทหารอิสราเอลได้จับกุมกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์นะครับพี่น้องที่ระบุว่าเคยก่อเหตุและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายเพื่อทำร้ายประเทศอิสราเอลนะครับ งานนี้กองทัพอิสราเอลนะครับก็ได้ส่งกองกำลังนะครับพี่น้องถล่มโจมตีและบุกจับกุมผู้ต้องสงสัยหลายคนนะครับที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงเหล่านั้นนะครับถูกทหารอิสราเอลนะครับบุกจับกุมและโจมตีอย่างหนักนะครับและสามารถควบคุมตัวได้หลายคนนะครับที่ระบุว่าอยู่ในเมืองโทมัสไอนะครับทางตอนเหนือของลามาลอในเขตเวสต์แบงค์นะครับพี่น้องงานนี้ก็ถูกทหารอิสราเอลจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อนำไปลงโทษสถานหนักและซักหาข้อมูลทางทหารต่อไปนะครับว่ามีกลุ่มก่อการร้ายประจำการหรือมีแผนการที่จะโจมตีประเทศอิสราเอลอย่างไหนบ้างต่อไปนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็โจมตีทั้งฉนวนกาซาเวสต์แบงค์และพื้นที่ของเลบานอนนะครับพี่น้องเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามให้ได้มากที่สุดนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ